สวัสดีครับ บารมีอาจาโร โดยเจี๊ยบอุดร วันนี้เราจะมาไลฟ์ บัวรอบ ปี 2508 หลวงปู่ทวดรุ่นบัวรอบปี 2508 ให้กับผู้ฟังและผู้ชมได้รับฟังรับชมไปด้วยกัน นี่ครับ บัวรอบ ด้านหน้าอย่างนี้ครับ สวยไหมครับ เดิมๆครับ พระนี่เดิมๆ 100% ไม่ได้ผ่านการใช้มา สวยไหมครับ ถ้าสวยแล้วก็ ช่วยพิจารณาไปด้วยกัน ว่าสิ่งที่ผมจะทำนี่มันถูกต้องหรือไม่ ท่านผู้ฟังและผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เรามาดูด้านหลังกันครับ นี่ครับ เดิมๆเลยครับ คราบน้ำยาแดงต่างๆนี่ยังอยู่ในซอกนะครับ สมบูรณ์แบบครับ นี่ครับ ความเก่าของสนิมของโลหะที่ผสมกัน เกิดสนิมในตัว บวกกับน้ำจุ่มน้ำยาแดง เลยเกิดปฏิกิริยาเช่นนี้เกิดขึ้น ท่านจงใช้ความสังเกตไปด้วยกัน นี่ครับคราบเหล่านี้ เดี๋ยวเรามาชมลายเซ็นกันก่อนครับ นี่ครับ คำว่าวิสัยโสพลนี่เป็น ของชื่อของอาจารย์ทิม พระครูวิสัยโสพล แต่เขาเขียนว่าวิสัยโสพล คุณดูดิครับ ตัว พอสำเภากับนอเนนี่เขาลากไปด้วยกันนะครับ โปรดใช้ความสังเกตดี หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ นี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้จงจำสาม หนังสือสามแถวนี้ให้ได้แม่นๆครับ ท่านจะได้พระแท้ แล้วก็ฝาอุดรูนี่ก็จะมีความสำคัญนะฝาอุดรูกิ่งเนี่ย เขาจะมีรอยอุดรูครับ แล้วรอยตะไบก็ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ท่านผู้ฟังผู้ชมโปรดรับฟังและรับชม อย่างมีสติและเข้าใจไปด้วยกัน ผมพูดความจริงล้วนๆ พระเนี่ย เป็นพระที่ไม่ได้อยู่กับ ผมธรรมดานะครับ อยู่กับพี่มีผู้บารมี แต่ผมรู้จักท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่านรู้จักกับท่านผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าของพระนี่ ไปขอแบ่งปันมาครับ แบ่งปันมาได้หลายองค์อยู่ครับ ท่านด้วยความเมตตาของท่าน พูดถึงว่าแบ่งให้น้องคนนี้ สมัยนั้นเป็นน้องนะครับ คนนี้เขามีความเมตตาเขาก็ได้ให้มาหลายองค์ครับ นี่ครับ วงการไม่ค่อยเจอนะครับของแบบนี้ มีจำนวนก็อยู่ในคนที่อยู่ในบ้านที่เขามีบารมีมีเงินมีทอง เขาก็เก็บรักษาไว้ไม่ให้ใครดูใครเห็น วันนี้ผมเอามา ให้ท่านผู้ฟังและผู้ชมได้รับชม ถึงก้นลายเซ็น3แถวมันมี2แถวด้วยนะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจแตกต่างกันไปครับ คุณดูให้ดีๆสวยไหมครับ ถ้าถูกต้องและสวยกดแชร์ให้ด้วย ให้เป็นกำลังให้ใจให้แก่กันและกัน นี่ครับ ดูดีๆครับ โลหะเขา อมเหลืองนะครับ โลหะอมเหลืองครับ ด้านหน้าเดิมๆครับ ไม่ได้แต่งไม่ได้บิ้วนะครับ ไม่ได้ตกแต่งนะครับนี่ครับเดิมๆครับ เนี่ย พวกน้ำยาแดงนี่เขาหมดสภาพแล้ว มันใช้เป็นเวลาที่เขาจุ่มมานี่เป็นเวลาถึง57ปีแล้ว ความเก่าของ โลหะเนี่ยเป็นหลักเป็นเกณฑ์อยู่เป็นข้อควรสังเกตอย่างยิ่ง และพิจารณาไปด้วยกัน กับคราบน้ำยาแดงนี่ มันเกิดสนิมในเนื้อของพวกโลหะผสมนะครับ แล้วเกิดกับน้ำยาแดงนี่มันจึงเกิดปฏิกิริยาเช่นนี้ได้เกิดสีแบบนี้ขึ้นมา ถ้าตกแต่งมันจะไม่แห้ง ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ท่านต้องชมและ ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันกับผม ที่ผมมาพูดเนี่ย ท่านต้องพิจารณาว่า สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี้ มันเป็นความจริงหรือไม่ พิจารณาอย่างมีสติครับ สวยไหมครับถ้าสวยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่คือด้านหน้าครับ ธรรมชาติเขาต้องให้นะครับ ดูดีๆครับเข้าใจไปด้วยกัน ทำความเข้าใจกัน นี่ครับเป็นสิ่งนี้นะครับ พระนี่หล่อโบราณ เขาจะทำเป็นเบ้าประกบครับนี่ผมจะชี้ให้ท่านดูนะครับท่านดูนะครับ เบ้าประกบครับ รอยตะเข็บครับ ท่านเห็นไหมครับที่ผมชี้เนี่ย ถ้าเห็นแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยทำความเข้าใจไปด้วยกัน นี่ครับเบ้าประกบครับองค์นี้เป็นเบ้าประกบครับ หล่อแบบโบราณครับเบ้าประกบครับนี่ครับข้างบนครับ นี่ครับรอยทิวครับรอยลงไปเลยครับ สังเกตดูดีนะครับ ผมชี้ให้ตรงเป้าและตรงจุด ท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมและรับฟังพิจารณาไปด้วยกัน นี่ครับคือเบ้าประกบครับ นี่ครับลงนี่เลยครับ นี่ครับ ท่าน ผู้ที่สะสมหลวงปู่ทวดปี 08 นี่ ต้องใช้ความละเอียดอ่อนพอสมควร ท่านถึงจะได้ของจริงก็ของแท้ ครับ นี่ครับคราบน้ำยาแดงติดอยู่ในซอกนะครับนี่เขาอยู่ธรรมชาติเขาก็อยู่กับธรรมชาติของเขาเนี่ยตั้งแต่ 57 ปีที่ผ่านมา นี่ครับ เป็นสนิมในเนื้อนะครับ นี่คือเบ้าประกบ รอแบบเบ้าประกบดินไทย มันจึงเกิดปฏิกิริยารอเสร็จแล้วมาจุ่มน้ำยาแดงครับ แล้วมันเป็นสนิมในเนื้อครับ บวกกับน้ำยาแดง ได้เกิดปฏิกิริยาเช่นนี้ท่านต้องสังเกตดีๆนะครับ ลายนี้โกนๆข้างในขาวๆไม่ได้นะครับ แดงๆใสๆไม่ได้นะครับ มีจุดเนี่ยท่วงทุกอโนนะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจ นี่ครับเส้นประคตครับ ชัดไหมครับคราบน้ำยาอยู่ทุกซอกครับ อยู่ทุกซอกคราบดินไทยก็ติดอยู่นะครับ เป็นเบ้าประกบครับ แต่ออกเขียวดำเป็นดินไทย หลวงปู่ทวด ไม่ว่าเตารีดใหญ่หรือ 08 บัวรอบนี่รุ่นนี้เขาเรียกว่าบัวรอบครับบัวฟันปลาคว่ำหงายครับ เขาเรียกบัวรอบครับปี 08 ครับ ถ้ามาดูตะเข็บด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับชัดไหมครับ ตะเข็บตรงนี้ต้องไม่เป็นแนวดิ่งนะครับ มันจะคดไปเลี้ยวมานะครับตามธรรมชาติของการ ทำพิมพ์ครับ ต้องทำจากความเข้าใจไปด้วยกัน แล้วเรียนรู้ไปด้วยกัน ท่านจะได้ของแท้และของที่ถูกใจ ตามเจตนารมณ์ที่อาจารย์ทิมและท่านผู้สร้าง ได้สร้างไว้ให้พวกเราบูชาและท่านอาจารย์ทิมได้ปลุกเสก ให้เราบูชาที่เคารพนับถือหลวงปู่ทวดชอบหลวงปู่ทวดก็สะสมกันไป ท่านได้มีเจตนา ให้พวกเราได้บูชา เป็นเจตนาที่ท่านให้เราประพฤติปฏิบัติในศีลในธรรมครับ นี่ครับเส้นหน้าผากครับ ดูครับธรรมชาติเขาให้นะครับ ไม่โกนไม่เหลืองนะครับไม่โกนไม่เงานะครับ ของพระเนี่ยมันเกือบ60 ปีแล้ว57 ปี กว่าแล้ว เนี่ยครับน้ำยาแดงครับคุณดูให้ดีๆ แล้วพิจารณาไปด้วยกัน แล้วท่านจะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันใช่หรือไม่ ต้องพิจารณาด้วย นะครับสวยไหมครับ ถ้าสวยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน นี่ครับเดิมๆครับ ผู้มีบารมีนี่ท่านเก็บไว้เยอะนะครับ เก็บไว้เยอะครับ แบ่งปันมาได้ไม่กี่องค์นะครับไม่ถึง10 องค์นะครับ นี่ครับดูอีกครั้งครับ นี่ครับรอยตะเข็บครับ ผมทำคลิปนี้มาเพื่อให้ท่านได้ เรียนรู้ไปด้วยกัน และศึกษาไปด้วยกัน เข้าใจไปด้วยกัน จะได้สะสมได้ถูกต้องและถูกทาง ตามวิถีของคนเล่นพระ ที่มีเจตนารมณ์อยากได้ของแท้ ไว้เป็นสิริมงคลกับ ตัวเองและครอบครัว นี่ครับ ลายเซ็นครับ ท่านดูให้ดีนะครับ ลายเซ็นนี้เป็นอื่นไม่ได้นะครับ รอยตะไบก็ต้องมีนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันทำความเข้าใจไปด้วยกัน ศึกษาไปด้วยกัน มีเจตนาดีต่อกัน นั่นแหละเป็นความสุข ที่พวกเราอยากจะได้กัน นี่ครับ วงเขาอุดกิ่งนะครับรุ่นนี้มีกิ่งนะครับบางองค์ก็อุดผงนะครับอุดกิ่งจะดังนะครับ คุณต้องจำลายเซ็นนี่คำว่าวิ ใส สอเสือมหากาศเนี่ยเห็นไหมเป็นลายเซ็นครับ โส สอเสือก็ตัวนี้โส เห็นไหมครับขึ้นไปเขาลากไปครับไปเรียกรุ่นลายเซ็นครับเขาเรียกก้นลายเซ็นคนโบราณเขาเรียกก้นลายเซ็น3 แถว2 แถวก็มีครับแต่ไม่เป็นลายเซ็นครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เขาเขียนแค่2 ประโยคเท่านั้น มันมีครับ2 แถวและ3 แถว เราจะไม่เบี่ยงเบนความเป็นจริง พูดตามสัจธรรม พูดตามความจริง ที่เราพบปะมาด้วยตัวเราเอง และใช้เวลาการสะสมมา และเช่าหาพาและ เป็นพาณิชย์ก็30 กว่าปีแล้วที่เช่าหาและเก็บสะสมมานี่ เกินกว่า50 ปีครับ เกินกว่า50 ปีครับ เราจึงมีเจตนาอันบริสุทธิ์ ไม่แอบแฝงใดๆกับท่านผู้ชมและผู้ฟัง ให้เป็นประโยชน์กับท่าน ท่านคิดว่าถูกต้องก็เอาไปใช้ ถ้าคิดว่าไม่ถูกต้องผมก็ไม่ขาดทุนครับ ผมให้แล้วให้เลยครับ ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้แอบแฝง ถึงความอะไรทั้งสิ้นทั้งสิ่งที่ไม่ดีไม่มีทั้งสิ้นครับพูดความจริงล้วนๆแต่ท่านผู้ฟังและผู้ชมโปรดพิจารณาด้วยว่าสิ่งที่ผมพูดนี่ มันจะใช่หรือไม่ ก็เน้นๆกันนะครับ เพราะเราไม่มีเจตนาอย่างอื่น นอกจาก ความบริสุทธิ์ใจ เท่านั้น นี่ครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ จำไม่แม่นนะครับ วิสัยโสพลครับ ชื่อของอาจารย์ทิมครับ สมณศักดิ์ท่านคือพระครูวิสัยโสพล ท่านเขียนว่าวิสัยโสพล วัดช้างให้ท่านจำตัวลายเซ็นให้ได้ครับ ถ้าจำลายเซ็นได้ของใครก็เช่าได้นะครับ เป็นของใครก็ได้ครับ ที่เป็นแบบนี้เช่าได้หมดนะครับ ถ้าไม่ใช่แบบนี้คุณต้องคิดเอาเองแล้วล่ะครับ คิดเอาเองคิดได้เลย ว่าสิ่งที่ผมพูดนี่มัน จะได้หรือถูกต้องหรือไม่ ฉะนั้นท่านผู้ชมและผู้ฟัง โปรดใช้สติและปัญญาพิจารณาไปด้วยกับผม ไปพร้อมกันกับผมด้วย ก็จะเป็นสิ่งที่ดีงาม สะสมให้ถูกทาง ถูกใจ ให้มีความสุข สิ่งที่เราปรารถนาเราได้เป็นความสุขทางใจครับ ท่านก็มีพุทธคุณที่ดีปกป้องรักษาเรา ให้เราอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง ฉะนั้น ท่านและผมต้องทำใจทำความเข้าใจไปด้วยกัน สวยไหมครับ ถ้าสวยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็จะทำ10 กว่านาทีละครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดแชร์นะครับ ด้านหลังอีกครั้งหนึ่งครับ ธรรมชาติต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ลายเซ็นต้องเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับลายเซ็นนะครับจำแม่นๆนะครับ จะได้สะสมถูกทางและถูกต้องตามตำรา ของนักสะสม ที่มีเจตนาอยากจะได้ของแท้ สวยไหมครับ ถ้าสวยกรุณากดไลค์และกดแชร์ให้ผมอีกครั้งหนึ่ง ส่งต่อให้เพื่อนๆดูครับ สิ่งที่เป็นความจริงมันย่อมเป็นประโยชน์ แต่ ผู้ให้และผู้รับ ฉะนั้นเราทำจำความเข้าใจไปด้วยกัน สวยไหมครับ ถ้าสวยกดแชร์ครับ คลิปนี้เราจะทำเพียงแค่นั้น15 นาทีเสร็จๆครับ สวยไหมครับ ถ้าสวย ถูกต้อง กรุณากดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ